ซอมบี้บุกโลก เดี๋ยว มันซอมบี้ไอ้หนูซอมบี้เป็นที่ วี เอส พืชคนนะ นี่ ฟาดโครงกระดูกด้วย แต่ว่าโครงกระดูกนี่ไม่ธรรมดาคนนะ เอาละคุณรู้นะ โครงกระดูกนี่ก็เป็นซอมบี้เหมือนกัน ยิ่งกว่าฮาโลวีนอีก เออไม่เหลือแบละเหล็กเลยแค่คนแค่นี้ก็เหล็กแล้วคนต้องปรับสโลนะ เอาละได้มีซอมบี้บุกโลกมา แต่ตึกข้างเล็กเลยตึกเล็กกันปรับเพื่อคนมันย่อคนนะ เดี๋ยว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 เอาละซอมบี้ได้บุกโลก แล้วซอมบี้ ได้ถึงกับระเบิดไหม เอาละซอมบี้โยนโยน แปะ เอาละ แท่นกำแพงพังซอมบี้อืมแดกอืม โอ้ยซอมบี้ ลามเป็นลามโดนตัวอื่นด้วย เอาละซอมบี้ก็เข้ามา กินไปหนึ่งตัว ลุงก็ชากไส้ออกมา อร่อยจริงๆ เอาละจังหวะนี้คนก็ไม่เหลือสักคนเลยซอมบี้โครงกระดูกก็มากินด้วยกินแล้วก็เป็นคมด้วย แล้วก็ หลังจากนั้น ทุกคนก็ต้อง เอาชีวิตรอดด้วยกัน ถึงยิงปืนแล้วแปะแตกมัน นี่ก็ยิงทำลายบ้านทำลายเมือง ไม่สนใจว่าใครคือซอมบี้ใครคือคนแล้วแหละ อุ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กเหล็กเหล็กเรียบร้อย เดี๋ยว คือปืนมันหนักจังอะไรคุณหนักจนแบบโดนคนนี่คือคนตายคนนะ เดี๋ยวยิงหน้าเลยอัดหน้าเออ ยังซ้ำไม่พอนะเอาปืนนี่ด้วยนะนะแปะ ยิงยิงยิง ไม่ใช่ปืนธรรมดานี่ แล้วก็เสือไปด้วย นี่ มีคอนทองนะนี่คุณนู้นมันคือคอนทอง ความจริงไม่ใช่คอนทองหรอกนะแต่คุณ ผมคิดว่าคอนทองแหละ แปะ แปะ นี่ อืมแข็งกันนู่นนะ นี่มันเป็น ก็ให้คาถาเอลซ่าใช่เลย เอาแล้วสวัสดีทุกคนสวัสดีครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Melon Playground นะครับจูจู เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าดูนะมันน่าจะมาจากเกมที่มีชื่อว่าเกม People Playground นะเกมมันจะเป็นแบบ ตัวสีขาวๆแล้วก็ให้เราถืออาวุธใกล้ฆ่าฟันกันได้นะนะ เอาล่ะนะผมมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะเอาล่ะ เราเข้าอันนี้กันนะแล้วก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเลือกดูนะ ก็เชื่อ เมลอนนะครับมันก็เมเมลอนอยู่แล้วนะเกมมาเถื่อนนะข้างเถื่อนเลยต่อยกันเองได้ เอาแหละนะ ผมก็ได้เล่นสักนิดหนึ่งหน่อยนะ ก็ได้ รู้มันเล่นยังไงมั่งนะเพราะว่า มันก็บางอันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นยังไงนะนะ เชื่อตอนนี้ผมไปถือมีดนะ เดี๋ยวจะมีดปาหน้ามันนะ แปะเชื่อดิดเป็นปิงไปเลย เอามาเอามา แบบนี้ดาบอัศวินมันนะ เอาละ กดสโล โมเดชั่นชื่อ แปะ ฟาดหัว ไม่ตาย เฮ้ย ถามมันเด่นอีกเลยเฮ้ยเด่นเด่นเด่น แปะ นี่ ด่ามาคูดแรงคนตีเดียวกับตายอ่ะ โอ้ ดิ้นไปไหนแล้วนะเหลือแค่หัว ลบลบก่อนลบก่อนมีปืนด้วยเอาละมันจะเป็น ทะเลาะกับไอ้เจ้า แอปเปิลเลยวะไม่ใช่มันน่าจะเป็น ข้าวโพดเออ ถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ย มันจะหาปืนดีๆหน่อยนะ มันจะกินข้าวตอกขึ้นหน่อยนะนะ อืมเฮ้ยปืนไฟนะ ปืนไฟเนี่ยก็จะพูดทำข้าวโพดเนี่ยนะ ทำข้าวตอกกันนะเบกเบลอะไรนะ ไอ้นะแบบไอ้ ไอ้นะที่กินลุงหนังเออเลยจะเป็น ช่างมันแล้วกันผมไม่รู้พูดแล้วผมไม่รู้ชื่ออะไรเออเดี๋ยวจะเรียกข้าวตอกกันนะเพื่อ เราจะมาถึงเวลา <laughs> เนี่ยคนมันจะพูดออกมาเนี่ย ได้เวลากินซะเนี่ย อืมอยากกินเลย ตายเรียบร้อยครับตายหมดเกลี้ยงเนี่ย ไม่ใช่ครับ อืมมีปืนอะไรบ้างแล้วเนี่ย แคตเตอริง อืมปืนฉีดน้ำทำไมวะเนี่ย เออลองใช้ <laughs> เผื่อจะเล่นสงกรานต์ก็ได้คนนะถึงการถึงไม่ถึงดีเดี๋ยวก็จะเล่นสงกรานต์ก่อนนะ เอาละเพื่อน ก็ขึ้นสงกรานต์กับพวกนายเองเดี๋ยวก็จะเอาปืนฉีดน้ำยิงข้างใน ไม่อาบน้ำไม่ใช่เลยนะ แต่ปืนน้ำเนี่ยมันเถื่อนเหล่านี้ถ้าผมเอามือไปต่อยนะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับตาย นี่เหยียบด้วยเออ เอาแล้วมันเสริมเลยนะ สู้ด้วยปืนนี่นะ เอ้ย ยิงเลย แต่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  ปืนโคตรดีดอะดีจัดเลยดีดแล้วนะปืนมันดีดด้วย อะไรมาดูส่วนปืนนุ่งข้างล่างนะ มันปืนแนวอนาคตนะปืนแบบจักรวาลหรือก็ในอนาคต มาดูปืนปืนอะไรบ้างจะถือมันเยอะๆเลย ผมจะถือสองปืนในอันที่เดียวกันเอาละ อ่ะคือนี่เจ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เออสโล เอ สโลโมชั่น อืมถือสองปืนอย่างเท่ เฟียวเงาะก็ทองเงาะเอาละมาลองกับเชอรี่หนึ่งนะ เอาละเพื่อนฉันจะลองปืนอ่ะด้วยการ คุยมีเรื่องแสงด้วยโคตรเท่ ยิงหน้า ปืนสอง เฮ้ย ไม่รู้นะเออ แตกหนึ่งสวยไม่สวย ปืนนี่ล่ะ อุ้ย ยิงตัวเองสิ แปะ โหแตก ก็ไม่รอดนะครับดูปืนขนาดนั้นนะปืนเอเลี่ยนนะ ส่วนส่วนระเบิดกันนะคนนั้นจะปืนเลยมั้ง ผมคนอย่างผมต้องฟรีโฟนะฟรีโฟ แท็กเด่นไปไหนครับ อีอุ้ยจุบจุบหรือข้างล่างมีสานานด้วย เอาล่ะเรามันเล่นสนามมันดีกว่านะ เพราะผมจะเล่นสนามก็ต้องโยนใครสักคนลงข้างล่าง เอาละเราจะเลือกอะไรดีมีชุดด้วย จะเสริมชุดเกราะเขานะฮะ โอ้ยขาขาดเลย รับก่อนรับก่อนรับก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขาขาดเฉยเลย เอาละเอาใส่ชุดเกราะเขาแล้วนะ เพื่อ เดี๋ยวทดสอบเขาสักหน่อยดูมันโฟนเข็มที่ยาวนะ อันนี้มันจะเข็ม รักษานะ เอามารักษาก็ต้อง แปะให้ อื้อตัวขาดเลยหน้าตายตายแหละ ที่ ที่ เฮ้ยตัวมันนี่ ไม่รอดแล้ว เอาละ ผมมีวิธีก่อนนะถึงมันจะชี้ไปเข้าเชื่อ รอดไปไหนครับเนี่ยถึงตัวตะขาดแล้วนะใจร่างกายก็ยังอยู่ นี่นี่คือการแพทย์ครั้งใหม่แล้วนะ โอ้เนี่ยรักษาคนได้เดี๋ยวตัวขาดครึ่งชื่อขาขาด ถูกเขาเปิดอะไรครับเนี่ยอือหมุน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  เอาล่ะเข็มนี้ไปด้วยนะกันนะ เอาติดเยอะๆไปเลยเออ ขาไอ้ ไม่เหลือกันเลยแต่ มันเป็นสารเราก็รู้มันจะ กินเนื้อคนนะนะจะรอคนนี้มานะ เออ สลูด้วย เอาละเอาคุณนี่ไปกินซะ แปะ เสียงโคตรดังเลย คือโดนล้อม ไม่เหลือ ไม่เป็นไรนายคือ skeleton อยู่แล้วมาจากไมครับนายต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เออ เดี๋ยวสิ มันจะมันอยากลองดูถ้า skeleton มันกระดูกเราใส่เลือดให้มันนะมันจะเป็นยังไงนะมันจะเห็นเลือดหรือเปล่า อุ้ยอืมอืมรู้สึกออกกำลังกาย แข็งแรงไม่มีกระดูกถึงจะมีเนื้อแต่ก็หายใจได้อยู่ โอ้โห อย่างนี้มันเจ๋งไปเลยอะไรมันถือเครื่องจักรแล้วนะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้เป็นเครื่องบิน เอาแบบตรงนั้นแล้ว ดูตัวเลย เออเดี๋ยว stop ไปเลยกัน stop เอาล่ะผมจะลอง เชือกมัดดูนะเชือกมัด มัดหัว มัดตัวได้มัดตัวมัดทุกอย่างเนี่ยได้แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวมันติดอันอื่นเอานะ เดี๋ยวก็สโลว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ เอาแล้วครับโอ้ ยเป็นบินแล้วอ้าว เอาละเอาละนี่คือการบินครั้งใหม่ของคนนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาละ เราจะขึ้นฝั่งได้เปล่าอืม จังหวะนี้เขาจะ บินขึ้นนั่นเหรอ โอ้ย โอ้ยไม่เหลือแล้ว และเอ้ยมาซ้ำต่อแล้วซ้ำเติม ไม่เหลือโครงกระดูกไม่ ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลือ